คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านตอนกลางดึกไหมครับ แล้วถ้าเสียงนั้นเป็นเสียงนาฬิกาตายที่กลับมาเดินพร้อมเสียงกระซิบข้างหูคุณทุกคืนล่ะ นาน 30 วันติดต่อกัน ในโลกนี้บางสิ่งที่เรามองข้ามไปแล้ว อาจยังรอเวลาของมันอยู่ ทุกเสียงกระซิบคือการนับถอยหลัง และนาฬิกาคือเครื่องหมายของการเริ่มต้นและสิ้นสุด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้ำหวาน พนักงานบัญชีสาววัย 30 ต้นๆ ที่ผมรู้จักจากรุ่นน้อง น้ำหวานเป็นคนจริงจังกับงาน แต่ชีวิตส่วนตัวค่อนข้างเงียบเหงา เธออาศัยอยู่คอนโดคนเดียวมาหลายปี มีนาฬิกาเก่าแก่เรือนหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หัวเตียง นาฬิกาที่หยุดเดินมานานหลายปีแล้ว เธอแค่ต้องการความสงบในชีวิตหลังเลิกงานที่แสนวุ่นวาย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในคืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เธอทำงานโอทีจนดึกดื่น ตอนเธอกลับถึงห้อง เธอจำได้ว่านาฬิกาหัวเตียงเรือนนั้นยังคงหยุดนิ่ง แต่พอถึงเวลา 03:00 น.เป๊ะ จู่ๆ เข็มวินาทีของนาฬิกากลับเดินขึ้นมาเองอย่างช้าๆ เสียงติ๊กต๊อกแผ่วๆ ดังขึ้น พร้อมกับลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู เป็นประโยคสั้นๆ ที่เธอไม่เข้าใจความหมาย เริ่มแล้วนะ จากนั้นนาฬิกาก็หยุดเดินอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนแรกเธอคิดว่าตัวเองฝันไป แต่คืนที่สอง คืนที่สาม มันก็เกิดขึ้นซ้ำๆ แรกๆ น้ำหวานพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เธอถอดแบตเตอรี่นาฬิกาออก แต่เสียงก็ยังดังแม้ไม่มีแบตเตอรี่ เธอเริ่มรู้สึกว่าพลังงานในตัวลดลงเรื่อยๆ เพื่อนร่วมงานเริ่มทักว่าเธอหน้าซีด ใต้ตาคล้ำ บางวันเธอตื่นมาเจอเศษกระดาษเล็กๆ หล่นอยู่ข้างเตียง เขียนด้วยลายมือโบราณเป็นตัวเลขนับถอยหลังจาก 28 คืนหนึ่งกลายเป็น 27 ในอีกคืน เธอเล่าเรื่องนี้ให้อาร์มเพื่อนสนิทฟัง อาร์มเชื่อว่าเธอทำงานหนักจนหลอน เลยแนะนำให้ไปปรึกษาจิตแพทย์ น้ำหวานลองไปหาหมอ หมอให้ยาคลายเครียดมา แต่เสียงกระซิบและนาฬิกาก็ยังคงดังอยู่ทุกคืน เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนาฬิกาโบราณ หรือเรื่องเล่าผีที่เกี่ยวข้องกับเวลาตาย เธอไปร้านขายของเก่าเจอช่างซ่อมนาฬิกาชราคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัย ช่างคนนั้นมองนาฬิกาในรูปที่เธอถ่ายมาด้วยสายตาแปลกๆ และบอกแค่ว่า นาฬิกาเรือนนี้มันไม่ใช่ของธรรมดา ทำให้เธอสงสัยว่านาฬิกาอาจเป็นต้นเหตุจริงๆ ในคืนที่ 15 เสียงกระซิบเปลี่ยนไป มันไม่ได้แค่เริ่มแล้วนะอีกต่อไป แต่มันพูดชื่อเธอเบาๆ น้ำหวาน และคืนนั้นเธอเห็นเงาจางๆ ของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียง เงาที่ไม่ได้น่ากลัว แต่กลับดูเศร้าหมองและรอคอยอะไรบางอย่าง เธอตกใจจนตัวแข็ง พยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงก็ไม่ออกมา นาฬิกาเดินไป 30 วินาที พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้น ใกล้แล้ว แล้วเงาก็หายไป นาฬิกาก็หยุด หลังจากคืนนั้นอาการของน้ำหวานแย่ลง เธอเริ่มได้ยินเสียงแผ่วๆตลอดวัน เหมือนมีใครเรียกชื่อเธอ งานที่ออฟฟิศเริ่มมีปัญหา เธอทำเอกสารผิดพลาดบ่อยขึ้น อามพยายามเข้าหา แต่เธอกลับห่างเหินและหวาดระแวง เธอเริ่มเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นในมุมต่างๆของห้อง ไม่ใช่แค่ตอนตี 3บางครั้งก็ตอนที่เธอกลับจากที่ทำงาน หรือตอนกลางวันแสกๆ ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองตลอดเวลากำลังกัดกินชีวิตเธอ ในคืนที่ 25 เสียงกระซิบเริ่มเป็นประโยคที่ยาวขึ้น รอมานานแล้ว ในความสิ้นหวัง น้ำหวานตัดสินใจกลับไปที่บ้านเก่าของยายที่ต่างจังหวัด ยายของเธอเคยเล่าเรื่องเพื่อนเก่าคนหนึ่งชื่อนวลที่เป็นช่างทำนาฬิกาฝีมือดี แต่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในคืนที่กำลังซ่อมนาฬิกาเรือนสำคัญที่สุดในชีวิต นาฬิกาที่ยายของเธอเอาไปให้ซ่อม และยายรับมันกลับมาในสภาพที่เดินได้เพียงแค่คืนเดียว ก่อนจะหยุดไปตลอดกาล ในสมุดบันทึกเก่าของยาย มีบันทึกที่เขียนว่า นวลสัญญาว่าจะซ่อมให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และใต้บันทึกนั้นคือวันที่ตายของนวลซึ่งเป็นวันที่เดียวกับที่น้ำหวานเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ น้ำหวานเข้าใจแล้วว่า นวลไม่ได้จากไปอย่างสงบ วิญญาณของนวลถูกผูกติดอยู่กับนาฬิกาเรือนนั้น และสัญญาที่นวลเคยให้ไว้กับยายของเธอ คือการส่งมอบนาฬิกาที่สมบูรณ์ให้ได้ 30 วัน คือเวลาที่นวลต้องใช้พลังชีวิตจากน้ำหวาน เพื่อทำให้นาฬิกาเดินได้อีกครั้งอย่างสมบูรณ์ และเสียงกระซิบ เริ่มแล้วนะ หรือใกล้แล้ว คือการนับถอยหลังสู่การถ่ายโอนพลังชีวิตให้สมบูรณ์ น้ำหวานไม่ได้ฝันไป เธอกำลังถูกดึงชีวิตออกไปทีละน้อย เพื่อเติมเต็มสัญญาสุดท้ายของวิญญาณช่างนาฬิกา คืนที่ 30 น้ำหวานแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง เธอรอเวลาตี 3ด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่มีทางเลือก เมื่อนาฬิกาเริ่มเดินครั้งนี้ มันเดินด้วยจังหวะที่เร็วและมั่นคง เงาของนวลปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในชุดไทยโบราณที่งดงาม ใบหน้าของเธอไม่ได้เศร้าหมองอีกต่อไป แต่มีรอยยิ้มจางๆ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นข้างหูของน้ำหวาน เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจและเหนื่อยล้า สำเร็จแล้วนะ ขอบคุณ เข็มนาฬิกาเดินไปถึงเลข 12 แล้วหยุดนิ่ง พร้อมกับร่างของนวลที่สว่างวาบและหายไปในอากาศ น้ำหวานล้มลงหมดสติ พร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่าที่แล่นไปทั่วร่าง น้ำหวานตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล อามเฝ้าเธอไม่ห่าง หมอบอกว่าเธอร่างกายอ่อนเพลียมาก แต่ไม่พบสาเหตุผิดปกติ เมื่อเธอกลับถึงห้อง นาฬิกาหัวเตียงเรือนนั้นยังคงหยุดนิ่ง แต่เข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลข3เธอย้ายออกจากคอนโดนั้นทันที กลับไปอยู่กับอามชั่วคราว น้ำหวานไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบหรือเห็นเงาใดๆอีก แต่ร่างกายเธออ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด เธอรู้ดีว่านวลเอาบางสิ่งไปจากเธอเพื่อเติมเต็มสัญญาที่ค้างคา ทุกคืนเวลาตี 3น้ำหวานจะตื่นขึ้นมาเอง แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่าและใบหน้าของนวลที่ยังติดตา บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนไร้ชีวิตอาจกำลังรอเวลาที่จะเดินอีกครั้ง และบางทีสัญญาที่ทำไว้กับคนตายอาจถูกทวงคืนด้วยสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องหลอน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 ของเราไว้นะครับ